สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ แม่กำนันกะพาพี่พาน้องมาเลาะโคกเลาะป่าค่ะพี่น้องหลังจาก
นี่ดอกนึง
บ่ได้ไปเบิ่งหมอลำเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องไปส้มกันเลยพี่น้องว่าแม่กำนันจะได้เห็ดหลายบ่ค่ะ
เจอแล้วพี่น้องว้าย นี่ดอกนึงว้าว เพี้ยนบ้านกินแล้ว โอ้เห็ดตะไคร้ดินเคียงด้วยนี่ โอ้พี่น้องสวย สองดอกง่ายๆค่ะ ปาดมือนะ ดอกบักใหญ่ โอ้ย หาซอยกันพี่น้องหาซอยกัน ตุปุอยู่คือดอกงามแถวะ ว้าวเห็ดเผิงกำลังออกพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ตุปุอยู่ เก็บเอาเลยเฮา อยู่ในป่าไปพี่น้องเห็นไหม เก็บก่อน เดี๋ยว ถ่าย รอแป๊บนึง พี่น้อง ค่ะ ขาบังไงพี่น้อง อ๋อ อ๋อพี่น้องมา ว้าวดอกบังไง ดอกมา ว้าว เห็ดเผิงบ้านเฮา เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ภูมิใจนำเสนอค่ะปอด เดี๋ยวเด้อ ปาดปาดพี่น้องมึง สากเดียวเลยค่ะ เดี๋ยว ว้าว นี่ทางนี้พี่น้องค่อยๆย่างเด้อ นี่สิของเคี้ยไหมพี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ค่ะ มาตัดน้ำเมกำนันเลย ใส่กระตาค่ะ ไปล่ะ จีหน่อยน้อยเห็ดตะไคร้ อ๋อ พี่น้องดอกบักใหญ่ เห็นบ่นี่ เห็นน้ำแม่กำนันบ่ ว้าว ดอกซ้ำฝ่ามือนะพี่น้อง อันนี้เด้อ นี่ล่ะ ตีลังกาเลย เอ๊ะนี่กำลังออก โอ้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หลีกลงสิ ว้า ตะไคร้เจ้า ตะไคร้ของใครของมัน ว้าย ว่ามันเคลียร์อยู่บ่ว่า แต่ว่าบ่เห็น
ผลงานมื้อนี้พี่น้องก็เต็มตาหน่อย คือเก่าคือเดิมค่ะ เห็ดเผิ่ง ตองกับเห็ดตะไคร้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กำนัน เลาะฟังลำสตอรี่ในเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ